สวัสดีครับ ชุดเครื่องเสียงแล้วก็ชุด ที่ยังขายดีอย่างต่อเนื่องนะครับกับตู้ลำโพง V2 นะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ครับตัวนี้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์สเปคคอนหลบฝนครับเป็นชุดตู้ตัดด้วย CMC รุ่น V2 ครับรุ่นราคาประหยัดนะครับเป็นรุ่นตะแกรงถ้าเป็นหกเหลี่ยมก็ 1,590 บาทนะครับถ้าเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานก็ประมาณนี้ครับเราพาไปชมครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานก็ยังอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ 1,950 บาทครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงาน นี่ครับมีลูกยางกันกลิ้งให้ ถือว่ายังขายดีอย่างต่อเนื่องครับสำหรับตู้ชุดนี้นะครับสีระเบิดอีบ็อกซี่ครับตัวนี้สีระเบิด TOA ครับตัวนี้ แข็งแรงทนทานไม้อัด AA ครับตัวนี้ นะครับเป็นรุ่นสเปคคอนหลบฝนครับตัวนี้ ราคาก็อยู่ที่ราคาเดิมยังไม่ขยับราคาครับรุ่น1x1ครับตัวนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้าสั่งจองเยอะนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าถือว่าสั่งเยอะมากตอนนี้นะครับ แล้วก็ออเดอร์ที่กำลังเร่งทำรุ่น V2 นะครับตอนนี้สีน้ำตาลกำลังเร่งนะครับตอนนี้ นี่ฮะโอ้ตอนนี้รุ่น V3 ครับ V3 ขออภัยครับ รุ่น V3 ครับที่ลูกค้าสั่งจองเยอะตัวนี้สเปคคอนหลบฝนนะครับ V3 จะลึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นชุดแขวนโรงงานทั้งหมดแบบนี้ฮะ เพจสเปคคอนหลบฝนสีระเบิดอีบ็อกซี่ครับตัวนี้ดูตะแกรงครับเนี่ยชุดแขวนสลักเป็นลูกปืนครับตัวนี้ เก็บตะแกรงข้างบนครับนี่ครับ ข้างบนที่กอดตู้ลำโพงครับตัวนี้สีระเบิดอีบ็อกซี่สลักชุดแขวนโรงงาน นี่ฮะทั้งหมดครับเป็นลูกยางกันกลิ้งนะครับนี่สังเกตได้ง่าย หูจับเหล็กครับตัวนี้แล้วก็พิเศษหน่อยรุ่น V3 นะครับเป็น V3 แล้วท่านถามว่ามี V3 จะมี V4 อีกไหมน่าจะไม่มีครับ V4 นะครับ V4 อาจจะมีอาจจะเป็นตู้ฮอนโหลดนะฮะ V4 ที่คิดว่าจะทำตอนนี้นะครับที่ว่าจะผลิตตอนนี้ก็คือ V4 อาจจะเป็นตู้ฮอนโหลด ปากฮอนนะครับปากฮอน แล้วก็ ปากแหลมก็เป็นปากรีดนะครับปากลายเล่ครับนะอาจจะทำอยู่ครับ V4 สำหรับลูกค้าที่ชอบแนวเสียงแบบ ฮอนโหลดนะสไตล์ฮอนโหลด V4 โอ้ตอนนี้ V3 ครับ V3 ยังอยู่ที่ราคาเดิมครับไม่ขยับราคา 2,490 บาทนะครับ 2,490 บาทรุ่น V3 ยังอยู่ที่ราคาเดิมวันนี้พ่นสีเสร็จนะครับ48 ใบ ลูกค้ารอรับได้เลยนะครับที่สั่งจองไว้นะครับเพราะว่างานไม่ทันจริงๆครับงานไม่ทันจริงๆนะครับ 2,490 บาทสุดคุ้มนะครับกับราคาพิเศษโปรโมชั่นนี้นะฮะที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีรุ่น V3 นะฮะความแตกต่างของ V3 แล้วก็ V2 ต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมา พาชมกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาชมตู้ V2 ก่อนเนี่ย 1,590 บาทนะฮะ V2 ตะแกรงหกเหลี่ยมถ้าตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะก็ 1,950 บาทนะครับนี่ครับที่กำลังเร่ง ครับตัวนี้ก็ส่งครับ 8x8 วันนี้4ชุดนะครับ32ใบ นะครับวันนี้29 กรกฎาคมนะครับเซตนี้เซตราคาประหยัด เตรียมเปิดตัวอีกหนึ่งรอบกับชุดนี้นะฮะชุดนี้บอกเลยว่า ชุดนี้ใช้ชื่อว่าวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะชุดนี้นะครับรอติดตามชมครับว่าชุดนี้ราคา 8x8 ไม่ถึงแสนรอดูจะราคาเท่าไหร่นะครับแต่อีกสักครู่เราประกอบให้ได้ฟังเสียงกันนะครับกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวนะครับชุดนี้นะครับราคาพิเศษที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ 0856313001 มีหลายชุดให้เลือกชมได้หลากหลายโปรโมชั่นนะฮะ ก็มาดูมาชมได้ครับชอบชุดไหนอยากฟังชุดไหนนะครับ นะพี่น้องนะ อ่ะก็มาเลือกดูกันได้นะครับ <laughs> นะครับนี่ครับชุด 8x8 นะครับนี่ก็กำลังประกอบนะครับ แต่ชุดไหนนะครับพี่น้องก็ดูได้ครับมีอะไรให้รับใช้ก็ดูมาดูนะครับ <laughs> เสียงนี้คือเสียงสวรรค์นะครับ อย่าไปซีเรียสครับการเมือง <laughs> ถือว่าเราปรับให้มันทันนะครับ ปรับให้มันทันตามยุคตามสมัยครับมารูปแบบไหนเราก็ต้องปรับตัวให้เขาทันนะครับ ถามว่านะครับวงการพี่น้องบันเทิงเราก็ยังสนุกเหมือนเดิมครับยังสนุกเหมือนเดิมอย่าไปซีเรียสครับ นะครับ คนละส่วนกันกับทาง เครื่องเสียงเรานะครับพี่น้องก็ นะครับลูกค้าทุกท่านนะครับก็สบายใจครับซื้อขายเครื่องเสียงนะครับ ผมดูคลิปผมก็หัวเราะไปด้วยนะบางครั้งครับ นี่ครับมีเสียงแปลกๆเข้ามาโดยเฉพาะ พี่น้องนักดนตรีที่มาเล่นอยู่ที่เครื่องเสียงวันนั้นนะโอ้หัวเราะสุดๆเลยครับ แกพูดได้แบบผมนึกว่ามาจริงๆครับเสียงเดียวกันเป๊ะเลยครับ เอาซะเสียงแหลมผมสั่นสะเทือนแล้วก่อนนะครับ อ่ะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ4ชุดอาจารย์สองว่ายังไงก็ต้องเสร็จนะครับ ก่อนเที่ยงคืนนะก่อนเที่ยงคืน ชุด 2x2 4x4 8x8 นะครับที่อุบลราชธานีนะครับรุ่น V2 ยังอยู่ที่ราคาโปรโมชั่นเดิมนะครับ V1 V2 V3 ยังไม่ขยับราคานะครับแล้วก็รุ่น 2x1 ก็ยังอยู่ที่ราคาเดิมนะครับเรามาดูตู้ 2x1 นะฮะนี่ครับ 2x1 ยังอยู่ที่ราคาเดิมนะครับตู้เปล่า รุ่น V2 นะครับ 2x1 นะครับหรือหลายท่านจะได้รุ่น V3 รุ่น 2x1 เราก็กำลังจะผลิตนะครับกำลังเตรียม ครับหลากหลายให้เลือกชมกันนะครับกับราคาบ้านๆเราเหมือนเดิมนะครับซื้อขายแบ่งปันกันไปใช้นะครับแทนคำขอบคุณลูกค้าที่สั่งจองชุดเครื่องเสียงนะครับนี่ครับรุ่น V2 ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงาน 2x1 ก็ยังอยู่ที่ราคาโปรโมชั่นเดิมนะครับยังไม่ขยับราคานะครับอยู่ที่ ถ้าเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์อย่างนี้นะครับเนี่ยตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ก็อยู่ที่ 2,490 บาทนะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับรุ่น V2 ตัดด้วย CMC นะครับมีฟิลเตอร์กันฝุ่นเข้าไปในดอกลำโพงครับเนี่ยเนื้องานมันเป็นเพจเหล็กครับเพจเหล็ก มีลูกยางกันกลิ้งนะครับนี่ครับเป็นรุ่นราคาประหยัดสเปคคอนหลบฝนนะครับก็เพิ่มอีก60 บาทนะครับ สนใจก็สอบถามได้ที่ 0856313001 ครับวันนี้เราเร่งประกอบ V2 V3 แล้วก็รุ่น2x1 2x2 เตรียมส่งมอบลูกค้ากับชุด 8x8 ที่อุบลราชธานีนะครับ นี่ครับ 2x2 4x4 ยังไม่ขยับราคายังอยู่ที่ราคาเดิมสนใจก็สอบถามได้ก็ฝากชุดนี้ด้วยก็แล้วกันครับที่จะอัปเดตวันนี้นะฮะ29 กรกฎาคม กับชุดนี้เลยนะครับนี่ครับเรามาดูกันนี่ครับ ว่าชุดนี้ 8x8 นะครับราคา สำหรับพี่น้องที่จะเริ่มทำ เกี่ยวกับ ธุรกิจเครื่องเสียงนะครับ เกี่ยวกับการทำงานชุดเครื่องเสียงวันนี้เรานำเสนอชุดนี้นะครับชุดวัยรุ่นสร้างตัวเดี๋ยวอีกสักครู่เรามีคลิปหรือมีบรรยากาศการลองระบบเสียงให้ชมกันตอนนี้ก็กำลังประกอบนะฮะ ชุดวัยรุ่นสร้างตัวครับชุดนี้นำเสนอในชุดวัยรุ่นสร้างตัว 8x8 ราคาไม่ถึงแสนรอชมนะฮะโปรโมชั่นพิเศษแค่30 ชุดเท่านั้นนะครับ30 เซตเท่านั้น นะครับโปรโมชั่นนี้นะครับ30 ชุดท่านไหนสนใจรีบโทรสั่งจองเดี๋ยวราคาเราไปอัปเดตในคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีกับบรรยากาศของวันที่ 29 กรกฎาคมช่วงเช้าๆอากาศเย็นสบายนะครับพี่น้องที่หรือว่าลูกค้าที่รับชมอยู่ทาง ทุกจังหวัดก็สามารถสอบถามอัปเดตพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากให้ทำชุดไหนอยากให้รีวิวเซตไหนก็ทักเข้ามาเลยนะครับ